มาแล้ว อันนี้ทำเสร็จแล้วกรีดอายไลเนอร์ทั้งสองข้าง เขียนขอบตาเสร็จหมดแล้ว แล้วก็ไปกัดไปปัดแก้มมาเรียบร้อยแล้ว ด้วยเจ้าตัวนี้ Sleek สีนี้สวยไหม เห็นหน้าเราด้วย สรุปสรุปคือตอนนี้เราได้คิ้ว ได้ ลงลงตาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ กรีดอายไลเนอร์เขียนขอบตาล่าง ปัดแก้ม ไล่ดั้ง ดัดขนตาเรียบร้อยแล้ว เราก็เหลือแค่ลิปสติกของเรานั่นเอง เราก็จะเริ่มสวยแล้ว วันนี้อยากได้สีนมนม ทำยังไง ออยใช้ นี่จ้ะ Sleek ที่ตอนนี้กำลังปลาบปลื้ม จะใช้สามสีนี้ ใช้สีขาวนะจ๊ะ สีลาวานะจ๊ะ อันนี้สี พิงกินิด นี่สีนี้สุดชาติมาก ขั้นตอนการลง ใช้สามสีผสมกัน สามสี ผสมเลย แล้วเดี๋ยวดูมันจะออกมาเป็น สีไหนอ้าวหล่น ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้เก็บ สามสีผสมกัน สีจะสวยไหม ต้องติดตาม ผสมกันเองได้เลยเมามัน ต้องยึดติดออยบอกแล้วอย่างที่ออยจะบอกทุกๆคนเลยว่า ไม่เห็นจะต้องยึดติดอะไรเลย อยากทำอะไรก็ทำ มันมี ลิมิตอะไรด้วยเหรอ ชีวิตเราทำทำไปเถอะสนุกเดียว <laughs> ผสมเป็นจานสีเลยค่ะ ผสมมือตัวเองนี่แหละ มันน้ำติดทนดีนะ ติดทั้งวันเลยอะ แบบอะไรมันจะทนขนาดนั้น แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่ตอนนี้กำลังปลาบปลื้มมันก็เลยเอาอันนี้มาลงให้ดู มาได้สีประมาณนี้แหละ มันก็ลง ขออนุญาตใช้นิ้วมือ เพราะว่าเป็นคน ขี้เกียจพกโน่นพกนี่เยอะ นี่ สีมันจะออกชมพูแบบ ชมพูนมนมมา ลงต่อ จะออกชมพูส้ม นมนม ถ้าคิดว่าเข้มไปสำหรับใครคิดว่าเข้มไปก็ลงสีขาวเพิ่มไปเลยค่ะ สีมันไม่มีอะไรตายตัว อืม แค่ เดี๋ยวนะ ดูมือออย ชอบ สีที่ได้จะประมาณนี้ สีที่ได้จะประมาณนี้ค่ะ นี่ได้ออกมาแล้ว ข้างในเราอยากได้ข้างในแดงหน่อย เราก็ใส่ข้างในโดยสี โดยสีพิงค์นิดไป นี่ อยากได้ขอบข้างใน มันก็จะมีขอบเข้ามา มันก็จะเป็นแบบนี้ อืม สีปากในวันนี้ จะเป็นสีนี้ เช็ดออกก่อน วันนี้ อุ้ย ลุคที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สอน ไม่ใช่สอนสิ อ่า ลงให้ดูหมดเลย อืม ตั้งแต่คิ้ว ลงอายแชโดว์ เขียนอายไลเนอร์ เขียนขอบตาล่าง ไล่ดั้ง อ่า แล้วก็มาลงลิปสติก โดยการใช้พวกนี้ เขากำลังชอบ เลยเอามาให้ดู <laughs> วันนี้ เอาว่าหลายๆคนน่าจะได้ไอเดียอะไรไปทำกันบ้าง โอ้ย เดี๋ยวนี้หน้าเราผอมลง เมื่อก่อนหน้าจะบานๆ ไม่ค่อยชอบมัดผม เดี๋ยวนี้เออ มัดผมแล้วมันก็ มันก็ได้นะ ได้อยู่ วันนี้หลายๆคนน่าจะได้ไอเดียจากออยอะไรไปบ้างนะ ยังไงลองไปปรับใช้กันดู ซึ่งถ้าออยทำถูกใจไม่ถูกใจยังไงก็ขออภัยด้วย คือสไตล์ออยเป็นแบบนี้ค่ะ มันออยจะไม่ต้องไปยึดติดอะไรมากมาย ออย adapt อันไหนได้ออยก็ทำ อืม เราสวยเลือกได้นะ <laughs> สวยตามตัวเราตามสไตล์เรา เราไม่ต้องไปมองใคร ไม่ต้องตามคนอื่น เอาตามที่เราเป็น แล้วเดี๋ยวมันจะออกมาดีเองนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย